สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไอให้คุณผู้ชมฟังด้วย
สวัสดีครับผู้ชม
วันนี้หนูจะไปไหนคะ
Austria
Austria ไหน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเยอรมนีครับผม ตอนนี้เราจะมากินข้าวกันที่ฝั่งเยอรมนีนะคะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะห้างต่างๆกับปิดนะคะแล้วก็ มื้อนี้นะคะพอดีอยากกินขาหมูก็บ่แน่ใจว่าเขาจะมีบ่เพราะว่าป๊าป๊าก็บอกว่า ขาหมูเยอรมันน่ะเขาบ่ได้มีทุกมื้อบ่ได้มีทุกช่วงเขาจะมีช่วงของเขานะคะซึ่งแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเป็นร้านอาหารที่เขาเคยมากินเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอไปแล้วล่ะร้านเนี่ยเขาแซ่บนะคะก็เลยอยากพากันมาอีกนะคะแล้วก็มื้อนี้นะคะพี่ชีพกับครอบครัวกับมานำเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวนะคะเมืองเยอรมนีนะคะแต่เขาจะบ่สามารถไปช้อปปิ้งไสได้เดี๋ยวเอาบรรยากาศสวยๆข้างทางมาฝากนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในฝั่งของเขตเยอรมนีกันแล้วนะคะบ้านเมืองก็จะคล้ายๆแถวบ้านเฮาแหละนะคะแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะก็จะบ่ค่อยมีผู้คนปานใดนะคะเพราะว่าร้านช้อปปิ้งร้านค้าต่างๆจะปิดนะคะจะเหลือแค่ร้านอาหารเนาะที่เปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศใบไม้เป็นสีกำลังงามเลยนะคะช่วงนี้เนาะอากาศตอนนี้แดดดีนะคะกับใบไม้นะคะ แสงแดดส่องกระทบกันกับสีสวยงามเนาะ แต่ส่วนมากทางเนี่ยฝั่งเยอรมันเขาจะโลนๆแล้วนะคะใบไม้ร่วงหมดแล้วเนาะ แต่ว่าใบไม้ทางฝั่งเยอรมันนี่นะคะเขาก็จะแบบร่วงเยอะกว่าบ้านเฮาแล้วเนาะเพราะว่าเขาก็จะแบบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองเร็วกว่าบ้านเฮานะคะเพราะว่าบ้านเฮาอากาศหนาวเนาะ ฝั่งทางนี้อากาศจะอุ่นกว่านะคะ จากบ้านเฮามาร้านอาหารกะบ่น่าจะไกลนะคะประมาณสัก25กิโลนะคะข้ามจากเขตนะคะของออสเตรียมาฝั่งเยอรมนีเนาะขับรถประมาณ25กิโลนะคะก็จะถึงร้านอาหารนะคะเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะคะ ช่วงนี้น้องอเล็กก็จะไอบ่เซาเลยนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะหนาวๆร้อนๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เขาปิดนะคะเดี๋ยววันจันทร์นะคะถ้าเขาเปิดคลินิกเนาะเดี๋ยวจะพาน้องอเล็กไปหาหมอนะคะ ไป ตอนนี้เราก็มาถึง ร้านอาหารแล้วนะคะที่กินข้าวเนาะ เขาปิดหรือเปล่านี่ ตอนหน้าร้อนก็นั่งตรงต้นไม้นั่นไง เขาเปิดอยู่ มา เข้ามา ฮัลโหล แม่จ๋าใส่หน้ากากก่อน รู้ดิไปก่อน มาค่ะเขาไปเบิ่งด้านในนำกันนะคะมาเบิ่งว่าร้านอาหารนะคะฝั่งเยอรมนีจะเป็นยังไงนะคะคือฝั่งของบ้านเฮาบ่เนาะตามมาเบิ่งนำกันค่ะ คนก็บ่ค่อยหลายนะคะมีนั่งอยู่2โต๊ะด้านข้างนี่นะคะ หาที่นั่งกันค่ะ เอาตรงไหนลูกตรงไหนตรงไหนอเล็กกับไอบ่หยุดเลยไปนั่งตรงนี้ปะนั่งตรงนี้ เดี๋ยววันจันทร์ต้องพาไปเช็คปอดแล้วนะคะ Prost ป๊าป๊า Prost
สบาย
ของมาม่าน้ำหวานนะคะ ของป๊าป๊าเบียร์แก้วใหญ่เลย
Richtig.
อร่อยไหม คล้ายๆน้ำกระเจี๊ยบที่บ่ใส่น้ำตาลนะคะ แบบซ่าๆนิดนึงนะคะแซ่บ
Trinken.
จริงแล้วไงลูก
ซ่าๆเปรี้ยวๆบ่หวานเลย มันเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำกระเจี๊ยบต้มที่แบบไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่าจะซ่าๆเหมือนใส่โซดา แล้วเย็นๆหน่อย
ลูกเบอร์รี่อ่ะ
แบล็คเบอร์รี่ลูกหม่อนมันเบอร์รี่
เบอร์รี่
อ่าฮะมื้อนี้เขาว่าสิมากินขาหมูเยอรมันนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าว่าบ่มีนะคะ ขาหมูเยอรมันเฉพาะวันอังคารเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเขาจะมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เขาก็จะแบบว่าลองเมนูใหม่เนาะ
กินสนับสักแก้วนะหรือสนับสักแก้วกับพี่
สนับสักแก้ว
เอาไหมคนละแก้ว
เอาตอนนี้เลยเหรอ จัดไป
น้ำเป็ด
ชื่อร้านนะคะ ช่วงนี้เด็กๆ ปิดโรงเรียนนะคะ โรงเรียนหยุด1อาทิตย์นะคะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ทุกโรงเรียนจะหยุด1อาทิตย์นะคะ ก็เลยถือโอกาสพาเด็กหน่อยนะคะ เด็กๆมาเล่นข้างนอกกันนะคะ
มามาอ่ะอันนี้เป็นคนไทยครับ
ใจ
หนึ่งสองสาม
สาม
นอกนอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปอย่าโอ้เขารู้ด้วยไอ้ไว้ชนโบโซ่ซักใหม่เอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องนึงแล้วถ่ายรูปกับป้าป้ากับมาม่าก่อนลูกชัดจี
หนึ่งสองสาม
เอากดด้วยสิลูกกดด้วยเอาบอกหนึ่งสองสามแล้วก็กด
หนึ่งสองสาม
โอ้โหซูเปอร์โอ้
ของป๊าป๊ามาแล้วน่าอร่อยจังเลย อันนี้เหมือนเขาทำจากหมูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมันฝรั่งใช่ไหมป๊า this one ป๊าอันนี้มันฝรั่งใช่ไหมเต็ม
Potato.
อย่าอันนี้
Dumplings aus Potato.
ทำจากมันฝรั่งนะคะ
Danke schön.
Danke sehr.
เดี๋ยวมา
Krautsalat.
ฮะอันนี้เป็นสลัดเนาะเขาเรียกสลัดเนาะเป็นเครื่องเคียงนะคะ กินแก้เลี่ยนนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเหมือนมันฝรั่งนะคะ คล้ายๆ dumpling เป็น dumpling นั่นแหละ แต่ว่าเป็นมันฝรั่งทำจากมันฝรั่งเนาะ
เดี๋ยว
ต้มนะคะแล้วก็
ลูกโชว์หมาใส่ลูก
จักต้มจักหนึ่งดอกมะแน่ใจแล้วก็เป็นหมูเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น
Mahlzeit.
คล้ายๆผักกาดดองบ้านเฮานะคะ กินแก้เลี่ยนเนาะ อันนี้ก็เซตหนึ่งนะคะ ของป๊าป๊านะคะ อันนี้ของหนุ่มๆนะคะ น่าอร่อยมาก
Ja, da.
Danke schön ว้าว อันนี้ของแม่จ๋าเป็นเนื้อนะคะ
อันนี้ของหนูมี
This dumplings made
Ketchup แล้วไงลูก
from potato.
Ja
อ่ะอเล็กมันใส่ลูก
Good.
Good.
ขยับมาลูก
อันนี้จานนี้เป็นของแม่จ๋านะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ คล้ายๆเนื้อตุ๋นเนาะแล้วก็จะแบบว่าโรยด้วย หอมเจียวนะคะ แล้วก็จะมี มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง
นะ
ประมาณนี้เนาะ
มันใส่ลูกโอ้อเล็ก
อันนี้ของหนุ่มๆ
Mahlzeit.
นี่วินมาชนิดคอสเต
อันนี้ของทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม
มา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 ชิมกันค่ะว่าอาหารเขาจะเป็นยังไงนะคะ
Ja.
เช้าปลาอเล็ก
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นมันฝรั่งเนาะ มันฝรั่งอบนะคะ เดี๋ยวมาชิมทีละอย่างเนาะหอมมากเลย
เย็ดไหมลูกหืม น่าโทนี่ มาหั่นให้มาครับลูก
อร่อย
แล้วป้าหั่นให้ลูกมันชิ้นใหญ่ลูกโอเค
อันนี้เป็นเนื้อ
Ketchup.
น้ำซอส ทางนู้นไม่นั่งกับแม่ไปยากป้าชีพแล้วนน
มาไม่เป็นไรค่ะ
ของน้องอเล็ก
อเล็กเคชช็อปหั่นให้ค่ะลูก
ไส้กรอกชิ้นใหญ่เลยของน้องอเล็กอ่ะ
ใส่
ขอบคุณครับป้าชีพ
เคอรี่ ใส่ผงกะหรี่ที่บ้านเราเขาเรียกใช่ไหมผง
อ๋ อ ใช่ใช่ถึงว่าได้กลิ่นอ่าฮะ
เคอรี่ใส่ผ งเคอรี่ บ้านเรา
อืม เขาบอกว่าหนังหมูกรอบมาก
กรอบนะ
ชิมมันฝรั่งป๊าป๊า
เอาไหมของพี่ไหม
ไม่เอาเขาใส่แป้งด้วยนะเนี่ย มันฝรั่งของป๊าป๊าใส่แป้ง
โอ้จ้ะ ลื่นฮะ เอียนี่ค่ะ เขารู้เลยว่ามีแป้งเนาะมันเด้ง
อือฮึ
Das Gabel, das Gabel und das ist
เห็นไหม <laughs> นั่น
อือฮึ
พอเธอไม่เอาช้อนกันฉันเอาเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ อืม โอเคไหม
ที่ทำงานก็จะมีอาหารอย่างนี้แหละให้เราสั่งแต่พี่ไม่ค่อยสั่ง
อือฮึ
อืม
ตอนนี้เราก็กินอาหารกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปเข้าห้องน้ำกันเนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศดีนะคะ มีแดดเนาะเราก็จะย่างเล่นออกกำลังกายย่อยอาหารจักหน่อยก่อนจะเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันค่ะ แต่ว่าถ้าหนาวเราก็จะคงกลับบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ มุมนี้เป็นเครื่องดื่มต่างๆของทางร้านนะคะ เบื้องด้านหน้านี้อันนี้เป็นการเฮาหรือร้านอาหารนะคะ อาหารเขาแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังจะพาพี่น้องมาใหม่นะคะ
See?
ไหนอ่าฮะ หรือในปะปะ
Das Land ist gelandet.
อ่าฮะเขา กำลังจะร่อนเหรอ
Oh,
เดี๋ยวโรงเรียนของน้องอเล็กเพิ่นจะเปิดวันพุธนะคะ กะเดี๋ยววันจันทร์ถ้าเกิดว่าคลินิกเขาเปิดนะคะกะเขาน่าจะเปิดตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะพาไปหาหมอเนาะอาการดีขึ้นก็จะแบบว่าให้เขาได้ไปโรงเรียนในวันพุธเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่ไปโรงเรียนมาบ่อยากหยุดเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็แบบว่าถามไปโรงเรียนทุกมื้อเลยนะคะสำหรับน้องอเล็กเนาะมันคักค่ะเวลาไปโรงเรียนเนาะแต่ว่าเวลาไปรับนี่บ่อยากกลับบ้านนะคะ เพราะว่าอยากเล่นนำหมู่อยู่โรงเรียนบ่อยากกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้บ่ว่าเด็กน้อยหรือคนใหญ่นะคะก็ขอให้ดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนาะ
Baba, du bist wie too high, Baba.
เดี๋ยว จะเป็นไข้นะคะ เพราะว่าไข้หนาวช่วงนี้ก็บ่ดีนะคะ
Too high, we
โรคระบาดโรคใหม่กลับมาอีกแล้วนะคะ
up. Too high, Baba.
Oh, schau.
สวยไหมลูกสวยไหมเห็นไหมนน โอ
Oh, du bist auch im See, du bist auch im See.
้ เดี๋ยวหาที่เดินสักหน่อยไหมหลังจาก กินข้าวมาแล้วเดินย่อยสักหน่อยไหมป๊าป๊า
Da sind viele Wasser, schau. Ein Wasser so.
Walk a little bit ฮะ Or what you think?
Auflang.
Das Wasser unten, Mama.
ก็เดี๋ยวเราจะหาที่เหมาะๆนะคะ จอดรถแล้วก็หาย่างออกกำลังกายแถวนี้จักหน่อยนะคะ
Chapel oder
เพราะว่าแถวนี้มีแดดเนาะแล้วเดี๋ยวเราจังกลับบ้านกันนะคะ
Small Chapel.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ